เพราะฉะนั้น MOU ที่ลงกับเราและลงกับอีกหลายประเทศ นะเนื้อหาก็จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
นะเนี่ย นะ Memorandum of Understanding between ไทยกับ สหรัฐอ่ะ นะก็คือเรื่อง rare earth เนี่ยมันจึงมีเนื้อหา นะที่ระบุเอาไว้เลย นะว่าเป็นกรอบความร่วมมือข้อตกลงบันทึกความเข้าใจนะการพัฒนาการส่งเสริมการวิจัยนะการให้ความรู้บนเงื่อนไขว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยนะก็จะต้องลงทุนไม่ใช่ขายเป็นแร่นะต้องผลิตในประเทศมีห่วงโซ่อุปทานแล้วอันเนี้ยไม่ได้เป็นสนธิสัญญาไม่ได้เป็นสัมปทาน แล้วจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ มันจึงมีเงื่อนไขเหล่านี้อยู่ซึ่งก่อนหน้านี้รัฐมนตรีพาณิชย์คุณสุปจีก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าเรื่องแรร์เอิร์ธเนี่ย ไม่ต้องกังวลนะฮะ
ต้องขออนุญาตยืนยันว่าทางกฤษฎีกาก็บอกให้ความเห็นมาว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็น ข้อผูกพันทางกฎหมายไม่ได้เป็น legal binding สามารถยกเลิกได้จาก ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะแต่ประเทศไทยเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศรอบคอบมากแล้วก็ดูเลยค่ะว่ามันไม่ได้มีข้อผูกพันทางกฎหมายอะไรเป็นแค่ ความตกลงที่จะร่วมมือกัน เราเซ็นกับสหรัฐอเมริกาได้เราก็เซ็นกับจีนได้เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้เป็น exclusive นะคะเราทำการค้าการขายเหมือนกับ FTA เราทำทวิภาคีกับประเทศนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราให้ประโยชน์กับประเทศนี้เท่านั้นเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องของการแสดงความเจตจำนงในการจะร่วมมือกันความร่วมมือกันในเรื่องของการถ่ายทอดเรื่องของ ความรู้นะคะ technical know-how ซึ่งเราไม่มีแต่เราได้มาอันนี้จะเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็ในเรื่องของการดูเรื่องห่วงโซ่อุปสงค์อุปทานนะคะแล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีได้ตรวจดูนี้ผ่านทางกฤษฎีกาก็ไม่มีข้อผูกพันทางกฎหมายนะคะเป็นแค่ข้อตกลงธรรมดา
เราตกลงกันว่าเราจะร่วมกันพัฒนายังไงเบื้องต้น แล้วก็ไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายไทย นะครับกฎหมายอเมริกาคือต้องบอกว่าไม่ใช่เราไปลงเขามาลงทุนที่เราอย่างเดียว เราก็มีโอกาสที่จะไปลงทุนที่เขาด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเรามีความสามารถพอ เพราะนั้นมันต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน ในรายละเอียดก็ต้องไปว่ากันแล้วกฎหมายเราว่ายังไง ก็ต้องว่ากันตามกฎหมายแร่ของไทย ซึ่งกฎหมายแร่ของไทยเนี่ยบอกว่าจะต้องเป็นมีการเปิดประมูล นะครับต้องมีการแข่งขันเสรีอย่างเป็นธรรมเพราะนั้น
อันนี้เรื่อง MOU Rare Earth นะที่โอ้โหที่ไปไกลถึงขนาดว่าขายชาติขายแผ่นดินคือมันยังไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
อันนี้ทั้งฝ่ายพาณิชย์ทั้งฝ่ายกฎหมาย รวมไปถึงนายกอนุทินเองก็ยืนยัน
ค่ะ
แล้วยิ่งไปกว่านั้นเมื่อสหรัฐปลดล็อก rare earth กับจีนได้อะ
ค่ะ
เราอาจจะอยากให้เขามาศึกษาวิจัยมีเทคโนโลยีมาพัฒนาอย่างดร.เอเนี่ยนะดร.เอเนี่ยมองเลยนะว่าจริงๆเนี่ยควรสนับสนุนให้เขามาแต่วางยุทธศาสตร์ให้เราได้ประโยชน์
อืม
เนี่ยดร.เอนะคนอยู่ในแวดวงวิศวกรรม
ค่ะ
นะ